สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมตอนนี้ก็มีรถเก๋งเข้าใหม่อีกหนึ่งคันครับเป็นยี่ห้อโตโยต้า ซูรูน่า เล่มยี่ไทยเล่ม เล่มยี่หนารถยก รถเก๋งซูรูน่ามีเล่มเอกสารชุดโอนเรียบร้อยครับภาษีขาด ภาษีขาดหกห้านะครับภาษีขาดหกห้า รถขับได้วิ่งได้เนาะ
เดี๋ยวโตเครื่องนี้
เออเกียร์ออโต้ใช่ไหม เออ
ผมว่าไหนเลยวะ
โอ้เครื่องแน่นเปี้ยไม่มีไอเร่งเพิ่งนะเร่งใช่ เสียงดังน่าจะเป็นเสียงสายพานนะครับเนี่ย
บ้านเดียว
สายพาน
บ้านเดียว
เออ
ไหนเย็นเลย
แอร์เย็นป่ะ เสียงสายพานนะครับ ราคาเบาๆนะครับผมคันนี้ แอร์เย็นไหมโอ้พ่อเก็บกันเลยครับ
ไหนเย็น
โอ้แอร์เย็นนะครับแอร์เย็น โอ้แอร์เย็นเครื่องเสียงดังไหมเนี่ย ยังไม่ได้ลอง โอ้แอร์เย็นครับแอร์เย็น โอ้นี่ครับเป็น ระบบเกียร์ออโต้ พร้อมใช้ครับราคาเบาๆ เป็นระบบไฟฟ้า อ่ากระจกขึ้นลงได้นะครับด้านซ้าย โอ้ ประตูฝั่งด้านซ้ายบานแรกก็ปิดเปิดได้ปกติแต่ว่าบานที่สองหูหูตรงนี้แตกตรงนี้ตรงนี้แตกนะครับต้องเปิดด้านใน เป็นระบบไฟฟ้านะเออต้องเปิดข้างใน
ข้างหลังธรรมดาข้างข้างไหน
อ๋ออ้าว ข้างหน้าเป็นไฟฟ้านะครับแต่ว่าข้างหลังเป็นระบบหมุน ธรรมดา เปิดเก๋งมานะ ป้ายจังหวัดมหาสารคามครับ ข้างหลังธรรมดานะครับข้างหน้าไฟฟ้า
ตรงไหนดิ กลางเลย
ลงสระ สระลงสระ
อยู่ตาลงก่อน
เปิดเก๋งมันมียางอะไรไหม
อะไร
เป็นล้อแม็กเป็นล้อแม็กทั้งสี่ล้อล้อแม็กทั้งสี่ล้อ สภาพยางก็ถือว่าพอใช้นะครับสภาพยางพอใช้ เอาว่ามีตะเล็บมีตะเล็บมีตะเล็บ เอาไหมเนี่ย เปิดว่ามีอย่างไรวะ สภาพยางด้านหน้าก็ไม่สวยเท่าไหร่ครับล้อหน้าด้านซ้าย แอร์เย็น มียางอะไรปะ โอ้ยางอะไรไม่มีครับยางอะไรไม่มี ยางอะไรไม่มี เป็นโตโยต้าโซลูน่าเอกสารชุดโอนเรียบร้อย ภาษีขาด หกห้านะครับภาษีขาดหกห้าเกียร์ออโต้ ขายอยู่ในราคา สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็รบกวนโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้หรือว่า add ไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเอกสารชุดโอนเรียบร้อยภาษีขาดหกห้า เกียร์ออโต้ครับผม ราคาเบามาก ฝนตกก็ไม่เปียก แดดออกก็ไม่ร้อนอ่าที่เด็ดก็คือแอร์เย็นฉ่ำเลยครับผม ลูกค้าท่านใดกำลังหาเลยรีบเลยนะครับผม รีบเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทยขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ